สวัสดีค่ะ เด็กหญิงกวินธิดากระแสโสม เลขที่ 25 อยู่ห้องม.1/1 ค่ะ วันนี้จะมาท่องตารางธาตุหมู่ A ค่ะ H ไฮโดรเจน หมู่ 1A Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียมค่ะ ต่อไปหมู่ 2A ค่ะ หมู่ 2A Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเทียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม ต่อไปหมู่ 3A ค่ะ หมู่ 3A ค่ะ B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม Nh นิโฮเนียม ต่อไปหมู่ 4A ค่ะ หมู่ 4A ค่ะ C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ซิน ดีบุก Pb ลีดตะกั่ว Fl ฟลิโรเวียม ต่อไปหมู่ 5A ค่ะ หมู่ 5A ค่ะ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิก สารหนู Sb แอนติโมนีพลวง Bi บิสมัท Mc มอสโคเวียม ต่อไปหมู่ 6A ค่ะ หมู่ 6A ค่ะ O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์กำมะถัน Se ซีลีเนียม Te เทลลูเรียม Po โพโลเนียม Lv ลิเวอร์มอเรียม ต่อไปหมู่ 7A ค่ะ หมู่ 7A ค่ะ F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน AT แอสทาทีน TS เทนเนสซีน ต่อไปหมู่ 8A ค่ะ หมู่ 8A ค่ะ He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Ra ราดอน Og โอกานิสันและนี่คือทั้งหมดของหมู่ A ค่ะ ขอบคุณค่ะ